ด้วย
คนไปทีละทางเดียวกันนะคะ คนไปเรื่อยๆคีเฟอร์มันก็วิ่งอยู่นะคะ แล้วเคาะ
ยังไม่เสร็จทีนะ ปิดฝา
ใช่แล้วค่ะปิดฝา แบบนี้เลยค่ะ แล้วมัดยางค่ะ มัดยางไปสองอัน หนูกับแมลงสาบจะไม่เข้าไปค่ะ
อ่ะ นี่นะคะ
นี่นะคะ
คือคีเฟอร์ที่ได้วันนี้นะคะ
ใช่แล้วค่ะ
น่ากินมากค่ะเนื้อมัน
แต่ว่าอย่าเพิ่งกินตอนมืดนะคะเราเลี้ยงก่อน ตอนเช้าค่อยตื่นมากินเลยค่ะ
เอาไปบ๊ายบายค่ะวันนี้
บ๊ายบายค่ะ